รือมาถึงหน้าน้ำแห่งนครสวรรค์
น้อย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 เอาหา เอ๋ยลอยละเลง เคว้งควางลอยเรือมาเลยกลาง นา วา วาดเรือแวะและเข้าไปแพ้ เพียง เทียบตะลิง พระคงคาสายตาแลเห็นเออว่าเป็นตลาด เอาเรือพาด ไม่ช้า
มีทั้งหญิงมีทั้งชายและเขาก็ได้มาประชุมมีทั้งสาวมีทั้งหนุ่ม มา เสียงหนุ่มก็กล่าวว่าเสียงสาวก็เกลียวนุ่งแดงห่มเขียว กันมา
ได้ยินสำเนียงกันน้องเสียงร้องดังไปกึกก้อง เรือ น้องทองนางมนดิฉันมาขายผลไม้ มีมา มีให้ มีทั้ง มังคุด ละมุนหวานกรอบเลือกเอาตามใจชอบ ใจ มี ทุเรียนจากนนทบุรีแล้วมีกับ วาลีจี ว่าพูดมาจ้า
<laughs> <laughs> <laughs>
มะปรางหน้ากินและส่งกลิ่นหอมกลุ่นแต่
ทำไมจ้า
แก้มแม่
แหม
พิกุล
โอ้พ่อ
นั้นหอมกว่า
ว่าพี่หยุดพูดได้ไหมว่าน้องจะให้แกหน้า
จีบอะไรกันตรงนี้เนี่ย
หยุดพูดแล้วน้องมาขายของดีกว่า คนละสี่ละห้า ฉลองเอ่ย
คนละสี
ละสี่คนละห้า ฉลองเอ่ย
หยุดพูดแล้วน้องมาขาย
แม่ถ้าหากว่ากระโดดไปท้ายเรือได้
แม่
ของดีกว่า
จะกระโดดไปจูบแม่พิกุลเลยนะ
แล้วน้องแล้วน้อง
พ่อเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วค่อยจีบกันได้ไหมเนี่ย
มาขายของดีกว่า
ไก่ทองเนี่ย คนละสี่คนละห้า
คนละ
ฉลอง
เอย
ซื้อของไหมจ้าพ่อเอ๋ยแม่เอ๋
ซื้อของหน่อยครับ
ย
มาซื้อของแล้ว
ไปนะลูก
ระวังนะแม่
เร็ว
แม่
อะไรลูก
หนูเห็นอะไรดำๆมันลอยมานะแม่
ไหนแล้วลูกเอ้ย
น่ะในน้ำอ่ะแม่ดูในน้ำอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกลูกไปเถอะพ่อมึง
ด้วยความสงสัย
ของไม้
ไป
ของ
หรือ
เถอะ
เจ้าไกรทอง
เปล่า
มันจะอันตรายหรือเปล่าแม่ระวังตัวดี
จระเข้ทั้งสอง ก็เข้าจู่โจม
อะไรนะ
พร้อมเรือ
มันจะอันตรายหรือเปล่าแม่
ทันทีครับ
เฮ้ยไอ้ทองเฮ้ย
เรือ แตกลง
ไอ้ทองลูกพ่อ
จระเข้ฆ่าพ่อและแม่
พ่อ
ของไกรทองไปต่อหน้าเสียแล้ว
แม่ ใครก็ได้ช่วยที
สร้างความเสียใจให้กับเจ้าไกรทอง
ใครก็ได้ช่วยที ช่วยจระเข้เอาพ่อแม่ข้าไปแล้ว
เห็นจระเข้ร้าย
พ่อ แม่
ฆ่าพ่อและแม่ไป
แค้นใจจัดขัดใจจริงยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นใหญ่ ไอ้พวกใจดำมันทำได้ พ่อแม่ต้องพ่ายเป็นผี ไอ้พวกเสเพจระเข้พาน กูจะกลับมาผ่านกุมพี ไอ้พวกจระเข้ชั่ว สักวัน กูจะกลับมาแก้แค้นให้พ่อแม่ของกู
เจ้าไกรทองด้วยเกิดความแค้น สักวันหนึ่งจะกลับมาแก้แค้น